ตอนนี้ลูกสาวนั่งอยู่ข้างๆเต้ยนะครับอ่ะคุยกับลูกสาวนะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นครับพานเป็นไงบ้าง
สบายดีค่ะ สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะเรียนชั้นไหน สบายดีครับพานแล้วพานเรียนชั้นไหนแล้วครับ
ม.5แล้วค่ะพ่อ
ป.5แล้วเหรอโอ้แป๊บเดียวเนาะ
ใช่
ไม่เอาไม่ร้องไห้ จ้า จ้า อืม อืม
คิดถึงอ่ะ
ไม่เอาพันไม่ร้องไห้
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพ
หนูคิดถึงอะค่ะ
อ่า จ้า แล้วพันเป็นไงบ้างอืม
ค่ะอยู่กับยายค่ะสองคน
โอ้ จ้าแล้วยายเป็นไงบ้างยายแข็งแรงไหม
แข็งแรงค่ะ กำลังทำกับข้าวอยู่
แข็งแรงค่ะ อ๋อแล้วตอนนี้พันอยู่ที่เสริงสางหรืออยู่ที่บ้านยายใหญ่
อยู่ที่เสิงสางค่ะแต่ว่าก็ไปหายายหมิงด้วยอยู่แบบบ่อยๆอยู่ค่ะ ไปหาอยู่บ้างค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วสุขภาพร่างกายพันเป็นไงบ้าง
แข็งแรงดีค่ะไม่เคยติดโควิดเลย
เห็น หล่อดีมากดีมากฉีดไปกี่เข็มแล้ว
ฉีดไป3 เข็มเองค่ะ
เข็ม จ้าท่านมีอะไรท่านโทรหาป้าได้ตลอดเวลา อยากโทรคุยอยากโทรคุยท่านโทรคุยได้เลยขอไลน์ขอเบอร์กับเต้ยได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงไหนการเงินป๊าป๊าพร้อมๆเดี๋ยวป๊าป๊าก็อาจจะได้เจอพันนะครับได้ไหม
ได้ค่ะอยากเจอเหมือนกัน
อยากเจออยากเจอเนาะ อ่ะ ด้วยความตั้งใจยังไงก็ได้เจอแหละพัน ครับ
ค่ะ
นี่ช่วงนี้ป๊าก็ขับนี่แหละขับรถรับส่งเจ้านายเนี่ย ขับรถรับส่งเจ้านายมาที่โรงแรมเนี่ยจ้ะ เนี่ย
อ๋อค่ะ
เมื่อกี้ตอนที่รอพันกลับไปจากโรงเรียนพอดีนายเขารีบกลับไงเจ้านายเขารีบกลับเป็นเจ้านายฝรั่งอ่ะเขา
อืม อ๋อ
รีบกลับก็เลย delay นิดนึง delay คุยกับพันนิดนึงอะครับ
รอได้ค่ะ
อืม จ้า
ดีใจ
เห็นหน้าพันรู้แล้วว่าดีใจมาก
นึกว่าจะจำไม่ได้อะไรแบบนั้น
เอาแต่บอกเลยพันสวยมาก พันสวยพัน
ได้ป๊าป๊ามานั่นแหละค่ะ
นะ
ป๊าป๊าไม่มา
จ้า แล้วเป็นไงบ้างมาอยู่กับยายยายก็ดูแลดี
ดูแลค่ะหาอะไรกินให้กินไม่เคยอดเลย ป้ากินข้าวยังคะ
รอ ยังเลยครับยังเลยยังไม่ได้กินอะไรเลย
<laughs> กินด้วยนะคะ
อ่ะเอาอย่างนี้ จ้าเอาอย่างนี้พันเดี๋ยวพันขอเบอร์กับเต้ยขอเบอร์กับเต้ยแล้วก็
ได้ค่ะ
ขอเบอร์ขอไลน์กับเต้ยแล้วเดี๋ยวเลิกเรียนทุกวันโทรหาป้าก็ได้
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ คิดถึงมากเลยค่ะ
ดีไหม เออเดี๋ยว พันจะได้มีกำลังใจจะได้มีกำลังใจทำการบ้านตั้งใจเรียนมากขึ้น
<laughs> ค่ะตั้งใจเรียนมากๆเลย
ครับแล้วพันเรียนเกี่ยวด้านไหนมปลายนี่เรียนสายไหนอยู่
ตอนนี้เรียนธุรกิจคอมพิวเตอร์อยู่ค่ะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากแล้วจบมาได้ทำด้านซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์
อาจจะยัง <laughs> เดี๋ยวลองให้มันจบก่อน
จบ
<laughs> จะดูความถนัดอีกทีค่ะ
หรอ อ๋อแล้วที่เรียนทุกวันนี้นี่หนักไปทางฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์ล่ะ
ฮาร์ดแวร์ค่ะ
ฮาร์ดแวร์เลยเหรอโอ้เยี่ยมเออเยี่ยมเยี่ยมถูกเรียนมาถูกทางพัน เรียนมาถูกทางจริง
ค่ะ
แต่ตอนเรียนยากหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาทำงานเราได้เปรียบกว่าเขานะ
<laughs> ค่ะ
อืม
ตอน
เออนะตั้งใจตั้งใจทุกอย่างอยู่ที่ความตั้งใจแหละ
ค่ะ
ถ้าเราตั้งใจทุกอย่างมันจะได้สมหวังเลย
ใช่ยายหมิงก็อยากเจอป้าเหมือนกัน
อืม ได้ครับสัญญาสัญญา จังหวัดดีๆ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวป้าขึ้นไปหา
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นะคะ อืม
ได้ค่ะ
โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเชื่อมต่อไลน์เดี๋ยวถ้าป้ามีภาพสวยๆไงเดี๋ยวป้าส่งไปให้ดู
โอเคค่ะ
แล้วพันก็มีภาพอะไรสวยๆก็ส่งมาให้ป้าดูบ้าง
<laughs> ได้ค่ะ
ได้นะอืมโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวป้าทำงานต่อก่อนพัน
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพันค่ะ อ่าโอเคค่ะ
ครับยินดีด้วยนะคุณพ่อ
เต้ย ครับ ได้ครับเต้ยขอบคุณมากเต้ย
ยินดีมากๆครับพ่อขอบคุณพ่อมากๆเช่นกัน <laughs> ที่เจียดเวลามาคุยกับลูกสาวหน่อยเนาะ
ได้ครับ เดี๋ยวเต้ยก็ให้เบอร์ของพ่อไว้กับ
ได้เลย
ทั้งเบอร์โทรทั้งเบอร์ไลน์กับพันไว้ก็บอกพันอยู่ว่าเดี๋ยวถ้าเลิกเรียนโทรคุยกัน
ครับ
อืมนะแล้วก็ขอจังหวะดีๆจังหวะดีๆแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปหา
ครับพ่อ โอเคครับ
นะครับ
โอเคครับพ่อขอบคุณมากครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับโอเคงั้น
ครับ
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเต้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอเคครับบ๊ายบายครับ
ครับพ่อ ครับ
ครับผม
ว้าว
อิจฉาฟังเขาลูกเขาคุยกันแล้วอิจฉา
โล่งกว่าโล่งไหม
โล่งเลย คุยกับพ่อแล้ว
ดีใจไหม
ใจค่ะ ใจมากเลย
คุณพ่อเขาพูดเพราะมากเลยเนาะ
<laughs> เหมือนที่ยายเล่าเลย
หรอ
ใช่
อย่าเล่าว่าไงนะ
แล้วเขาแบบว่าเขาเรียบร้อยเขาคุยเก่งนะอะไรแบบนี้ เดี๋ยวค่อยโทรบอกยาย ว่า
ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์พี่ได้ฟังเราก็ไม่เข้าใจเนาะ <laughs> แต่ดูคุณพ่อก็จะสนับสนุน ในสิ่งที่หนูเดินทางมาอยู่อะไรเงี้ย
ใช่
ก็ตั้งใจไปเป็นลูกสาวที่ดีของคุณพ่อนะ
ได้ค่ะ
ปาฏิหาริย์ออนไลน์ แม้อยู่ไกล แต่หัวใจผูกพัน 17 ปีปิดฉากความพลัดพรากเรียบร้อยครับเท่านี้ก็เกินพอในวันที่คุณพ่อยังมีหน้าที่ ได้เห็นหน้ากันแล้วอดทนรอในวันที่พร้อมคงได้สวมกอดกันแบบตัวจริงๆกอดอุ่นๆตัวเป็นๆของคุณพ่อนะครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า